สวัสดีครับเด็ก
สวัสดีครับวันนี้มีจะมารีวิวจูโอเจอร์ให้เพื่อนๆดูกันมีทั้งหมดสิบตัว
ๆใช่ วันนี้พี่มิกจะมารีวิวจูโอเจอร์สิบตัว คลิปที่แล้วพี่มิกรีวิวยังไงนะลูก
งานเต้นนี้หมายเลขสาม
แต่ละตัวใช่ไหม แปลงร่างเป็นสัตว์
จัด
ต่างๆใช่ไหมครับ แล้ววันนี้พี่มิกจะยังไงนะครับลูก จะเอาสัตว์แต่ละตัวมาประกอบเป็น
หุ่นยนต์
หุ่นยนต์ อ่า หุ่นยนต์ตัวแรกพี่มิกประกอบยังไงครับลูก ทำให้เพื่อนๆดูซิ
หมายเลขสาม
มีหมายเลขสาม
หมายเลขสอง
หมายเลขสอง
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง อ่า
และไซส์ไม้อันนี้ที่เขาเอามาให้ในกล่อง
เป็นชุดจูโอเจอร์ใช่ไหมครับ
ใช่
กดลงไปเป็นหุ่นยนต์ตัวที่หนึ่ง อันนี้มีชื่อไหมครับลูก
เอ่อตัวคิง
จูโอคิง อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ
หุ่นยนต์ตัวแรกในในในการ์ตูนด้วยนะ
ในการ์ตูนด้วย พี่มิกลองหมุนให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ เพื่อนๆจะได้เห็นรอบตัวเลยว่าหุ่นยนต์ตัวแรกมีหน้าตาเป็นยังไง
ข้างหลังดีนะแต่ว่าข้างหน้า หนึ่งเท่ากันเลย
โอเค ต่อไปหุ่นยนต์ตัวที่สอง
หุ่นยนต์ที่สอง
หุ่นยนต์ตัวที่สองมีหมายเลขอะไรครับลูก
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก โอเค อ่ะพี่มิกลองทำให้เพื่อนๆดูครับ
สี่แล้วก็ห้า
สี่แล้วก็ห้า อ่ะ แล้วไงต่อครับ
แล้วก็หก
แล้วก็หก
และไซส์สองอันนี้ที่เขาเอามาให้เหมือนกัน
เขาเรียกว่าอะไรอะครับลูก
อันนี้
ชุดเสริม
จะ
เป็นชุดเสริมใช่ไหม
อันนี้อันนี้เป็นปืนของกอริลลาอันนี้ก็เป็นปืนของกอริลลา
อ๋อ อ่า ประกอบเลยครับ หน้าตาหุ่นยนต์ตัวที่สองจะเป็นยังไงเอ่ย พี่มิกทำให้เพื่อนๆดู พี่มิกรู้จักชื่อหุ่นยนต์ตัวที่สองไหมครับ ลูกชื่ออะไร หนูรู้ไหม จำได้ปะ จำได้ไหมครับ นึกออกไหม
นี่ก็
<laughs> นึกออก อ่ะเดี๋ยวประกอบไปด้วย
เราจะเอาอันนี้แบบกลับบังเข้ามาแล้ว
อ่า แล้วก็ประกอบเป็นหุ่นยนต์ตัวที่สอง
เปิดหน้ามา
เปิดหน้ามา
ปืนของปืนของกอริลลามันมาทำหน้าและเอาปืนอันเล็ก เอาหน้ามา
ปืนอเล็กใส่ที่ไหนลูก
ใส่ตรงมือ
ใส่ตรงมือเลย
แล้วมันก็มีอาวุธอีกอย่างหนึ่งด้วยนะ
นะคะ
มีอาวุธอย่างหนึ่งด้วย
สามารถยังไงลูก พุ่งหมัดไปได้ใช่ไหมครับ โอเค พุ่งหมัดไปได้ อ่ะพี่บิ๊กใส่แล้วก็หมุนให้เพื่อนๆดูสิครับ เพื่อนๆจะได้เห็นทั้งหมดว่าหุ่นยนต์ตัวที่สองเป็นยังไง อันนี้คือหุ่นยนต์ที่สอง พี่ พี่มิกจำชื่อได้ไหม
เออ ตัววาย
จูโอ วาย โอเค มาด้านนี้เลยครับ
อันนี้ตัวนั้น
อ่า ตัวนี้อ่ะ
แล้วแต่ละอาจจะตัวนี้มันจะ มามารวมกัน
เราจะเอาสองตัวนี้มารวมกัน โอเค อ่ะ พี่มิกลองทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ลองทำนะครับ อันนี้เป็นตัวใหญ่ไหมลูก
ก็ใหญ่กว่า
มันมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ
อันนี้หนึ่งถึงหกรวมกัน
หนึ่งกับหกรวมกัน
หนึ่งถึงหกนะ
โอเค
เอาหนึ่งออกไปก่อน
เอาหนึ่งออกไปก่อนครับ
แล้วบิดหน้านกออกไป
โอเค
แล้วเอาห้ากับออกไป กลายเป็น สี่ห้าหกเอ้ยสี่สามสอง
สี่สามสองครับ
หลังจากนั้นก็ หลังจากนั้นเราจะไม่เอา หมายเลขห้าไว้ข้างล่างเราจะมาเอาหมายเลขห้าไว้ข้างบน
เอาหมายเลขห้าไว้ด้านบน โอเค แล้วไงต่อครับ
หมุนมานี่
หมุนมาหน้าตาเป็นแบบนี้
จะสูงขึ้น
จะสูงขึ้น แล้วไงครับ
แล้วใช้ตัวนี้
หมายเลข
หนึ่ง
หนึ่ง
ทำแขน
หมายเลขหนึ่งทำเป็นอะไรนะลูก เป็นแขน
แขนใส่
แขนของหุ่นยนต์
กดตรงนี้ สีดำๆตรงนี้นะ
ให้เพื่อนๆดูลูก โอเค
แล้วก็เราทำ
ครับ โอเค แล้วไงต่อ กดเข้าไปใช่ไหมครับลูก
ได้ ได้
ได้ไหม
ได้
โอเค จำแน่นๆ โอเค แล้วไงต่อเอ่ย
นี่เป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมก็เอามาเป็นค่ะเป็นแขน หลังจากนั้นก็ใช้คิ้วกอริลลา อันนี้มันกดไม่ได้นะ
ครับ ทำให้เพื่อน เอามาให้เพื่อนดูใกล้ๆครับลูก ดีเพื่อนก็ไม่เห็น โอเค แล้วไงต่อครับ
แล้วก็ทำแบบนี้
ทำแบบนี้ อ่ะ โอเค แล้วไง ก็เอาไปติดเป็นแขนอีกใช่ไหม
ได้
โอเค แล้วไงต่อครับ อู้ หุ่นยนต์เราเริ่มตัวใหญ่ขึ้นมาแล้ว
และใช้ปืนของกอริลลา
ใช้ปืนของกอริลลากดเข้าไป
นี่ให้ ปกกดเป็นหน้าอกของกอริลลา
กดหน้าอก ที่หน้าอกของกอริลลา
อันมันยังเอาหน้าเดิมอยู่ใช่ไหม
นี่ โอ้โห
นี่มันยังไม่เจ็บนะเราจะเอาปืนของทูโอวายแหกมากลายเป็น
นี่มันยังไม่เสร็จ อ๋อ
หมู
เป็น เป็นเหมือนหัวใช่ไหม
เสร็จแล้ว
โอ้เท่สุดๆเลย
นี่
สวยมากเลย
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
เอ้ยสี่สามสองหนึ่งห้า
โอเค หุ่นยนต์ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าให้พี่มิกประกอบหุ่นยนต์ตัวใหญ่ให้เพื่อนๆดูเนาะ
เย็น
เนาะ โอเคไหมครับ เดี๋ยวพบใหม่กัน อ่า ตัวนี้ชื่ออะไรครับ ตัวเนี้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่มิกจำชื่อได้ไหมครับ
เออ
หุ่นยนต์ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับลูก
Y U O King
วาย ทู โอ King โอเค
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
มิก
มิก
มาร์ค
มา
ที วี
ทีวีด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เด็กๆบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย